สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม KwebS ครับ อยู่เกมเศรษฐี2 หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปของผมมาระยะหนึ่งเนี่ย ก็จะเห็นเนาะว่าเซตหลักของผมก็คือเซตเกมเร็วเนาะ เพราะฉะนั้นผมก็จะสามารถพูดได้ครับว่าผมเนี่ยค่อนข้างจะถนัดในการเล่นเซตเกมเร็วในเกมนี้เนาะ แล้วก็เป็นเซตที่ไม่ได้เจอคนเล่นด้วยกันบ่อยๆครับ อาจจะมีบ้างนะ แต่ว่าคลิปในวันนี้ผมโดนสอนเชิงมานะ มีผู้เล่นเซตเกมเร็วที่เล่นได้เร็วกว่าผมอีกครับ เดี๋ยวลองไปดูนะว่าคนที่ผมหมายถึงเนี่ยเป็นยังไงครับ มาครับ Expert 3 เหมือนเดิมนะ แต้มอยู่ที่ 4,080 มาดูกันว่าจะเจอใครครับ เจอกับเหมียวเวิลด์ KwebSWorld เจอกับเหมียวเวิลด์นะ อันนี้ <laughs>
Let's decide the turn order.
โอเค เขาได้9อุ้ย ผมได้ 12 ครับได้เปิดก่อนนะแบบนี้
You go first.
โอ้ เป็น
Your turn.
น่าจะต้องเป็นสายเติมเนาะ คือไอ้เจ้าพวกการฟ้าเนี่ยผมก็ 6 ดาวแล้วแหละ แต่ว่า คอกเขา 6 ดาวด้วยนี่น่าจะเติมครับ
9.
โอเค เราทอย 9 เพราะว่าเดี๋ยวทอย 11 ไป ลาย 3 ได้นะ ถ้าทอย 11 เนี่ย เราจะทอย 9 ไป 13 เอ้ย ไปลาย 3 ไม่ได้ครับ
6. Your turn. 11. Select a block.
โอเค งั้นเราไปแค่1ช่องเนาะ แล้วเดี๋ยวจะได้ทอย 6 ลงจุดวาร์ปได้ครับ
4.
เขาทอย 4 เนาะ โอเค
Your turn.
อ๋อ สร้างหลังเล็กด้วย แสดงว่าผมเดาว่าเขามี 6 เข้าร้านค้าครับ
6.
เราก็ทอย 6 ไปนะ ทำอะไรไม่ได้ครับ
Select a block.
โอเค ผมเอาตรงนี้แล้วเดี๋ยวทอย 10 ถึง 22 เนาะ เพราะว่าเบียร์ทีเซ่เรายังไม่มาครับ ถ้าเมื่อกี้มี 3 เนี่ย ผมจะนั่งรถไฟไปตัดเหมือนกันนะ แต่ว่านั่นแหละครับ
6.
เราไม่มีเนาะ เนี่ย อย่างที่ผมบอกนะ
Fortune card. Landmark constructed. Your turn.
ไปครับ 10 ถึง 22 นะ หวังเบิ้ลได้ไหม
10.
ไม่เบิ้ลครับ ถ้าอย่างนี้เราตัดเมืองเขาไปเลยนะ
Select a block. No way.
กันไม่ ให้เขาใช้
Bought out a city.
การสร้างแลนด์มาร์คครับ เผื่อเขามีเบิ้ลเนาะ
4.
โอเค เขาไม่เบิ้ลครับ ยังโชคดีนะ
Yes!
แต่เขาตัดเมืองเราเหมือนกันครับ
Your city's been bought out.
เบทิเซ่ขอเบิ้ล 10 ได้ไหมเข้าร้านค้า
Your turn. Select a card to acquire.
ไม่ได้ครับ โอ้แล้ว2กับ4นี้ทอยไม่ได้ทั้งคู่แล้วเนี่ย เราเอาเบิ้ล2มาแล้วกันครับ ใช้ง่าย กว่าเนาะ
Your turn.
แล้วก็เดี๋ยวโดดไป เลยแล้วกันครับ
Select a block. Jump! 10. Select an item to purchase. Fortune card.
โอเค จริงๆอยากได้ยึด เมืองมากกว่านะ
Select an area.
แต่ว่าสร้างเมืองก็เอาลาย4ไปครับ ดีเจคอก จริงๆเขาควรใช้สร้างแลนด์มาร์กก่อนนะ ผมว่าลีโอนาร์โดอ่ะ นอกจากเขาจะมีเบิ้ลครับ แต่ต่อให้เขามีเบิ้ลก็
8.
มันจะทำให้โอกาสมันเพิ่มขึ้นมาเนาะ
Your turn.
เนี่ย ถ้าสมมติเขาเบิ้ลอันนี้มันก็1ใน3ครับ จากเมื่อกี้เขาสร้างได้ 100% นะ ไป เราก็ขโมยมาเลยครับ
Select a block.
เรามีเบิ้ล2อยู่ แล้วนะ
Select an item to purchase. Fortune card. Select a target city.
แต่ผมว่าเราทอย2ถึง4ดีกว่าครับ เผื่อได้4นะ
2.
อ้าว ไม่ได้ครับ โอ้ย เดี๋ยวก่อน <laughs> เบิ้ล 2 อะไรเต็มมือเนี่ย
Your turn. Double.
แปลกๆ
2. Select a block.
ไป เราก็สร้างไปเลยครับ แล้วก็ โอ้แต่แบบนี้เราปิดเกมไม่ได้นะ แล้วต้องลองเสี่ยงดูครับ เดี๋ยวผมเอาเฟสไป
Select a block.
ลาย2แล้วทอย7 8 9 ถ้าเราได้9หรือได้8 เรา
Select a card to acquire.
มีสิทธิ์ได้ไปรถไฟเนาะ ได้8คือได้ไปรถไฟจากการ์ดครับ สร้างลาย4 เราไม่จำเป็นแล้วเนาะ
Fortune card. Your turn. The card.
เอานางฟ้ามากันอะไรสักอย่างแล้วกันครับ
9.
โอเค แต่เราได้9นะ ก็จบเกมไป อย่างรวดเร็วครับ
Train travel. Select a train travel method.
ด้วยเบิ้ล 2จำนวนมหาศาลในมือนะ <laughs> แต่ใบหนึ่งเป็นของเบทิเซ่นะครับ ของเบทิเซ่ที่ผมยังไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละ
Oh, yeah!
มันมีโอกาสได้เบิ้ล2อยู่แล้วเนาะ มาดูกันอีกเกมครับ แต้มอยู่เท่าเดิมนะ ชนะชนะแพ้แพ้ฮะ <laughs> อันนี้ที่ตัดมาตรงนี้เลยเพราะว่า หาห้องนานนะ หลุดครับ เจอกับคน อันนี้ภาษาอะไร ญี่ปุ่นใช่ปะ ตัวอักษรแปลกๆ
Let's decide the turn order.
หรือจีนว่ะ ไม่รู้นะครับ เราได้ 12 อีกแล้วครับ เวลาได้ 12 เนี่ย ผมจะค่อนข้างโชคดีนะ ค่อนข้างได้เบิ้ลอะไรเงี้ย
Go first.
แต่ที่แน่นอนกว่าก็คือเราได้เปิดก่อน ครับ เพราะฉะนั้นยังไงเราก็ได้เปรียบนะ ไม่มี 7 แฮะ แต่ว่าทอย 9 น่าจะดีสุดครับ ไปไกลๆเนาะ
9.
นะ แล้ว 7 8 9 ขึ้นมือมาครับ อย่างนี้มีเข้าร้านค้าได้นะ มีโอกาสเข้าได้ครับ
4.
โอกาสอยู่ที่ 37.5% นะ ที่จะได้ 7 ครับ
Your turn.
ไปเลย
7.
โอ้โห แน่นอนจริงๆครับ
Select an item to purchase.
ก็ ขโมยมาเลยนะ
Fortune card. Select a target city.
จริงๆสร้างเนี่ยก็ดีครับ เราจะได้สีเนาะ แต่ว่า ถ้าเราสร้าง 50 ล้านแล้วเขาขโมย
10.
70 ล้านเนี่ยครับ เขาเข้ามาได้นะ เราจะเป็นคนที่ขาดทุนเอง
Fortune card!
ครับ
Your turn.
เขาสร้าง เอ้ยเขาซื้อการนางฟ้าเหรอ
6.
ผมเดาว่าเขาน่าจะตัดไม่ให้เราได้การนางฟ้าไปการแอคเนตเขานะ
6.
เพราะว่าเราเนี่ยไม่มี การ์ดอะไรให้เขากันเท่าไหร่ครับ จริงๆแล้ว
Using a defense card.
กันได้แค่เมืองแบบนี้นะ
Bought out.
ซึ่งเขาใช้ไปเลยครับ
Your turn.
ไปเราก็ทอย3ไปนะ
3.
แล้วเดี๋ยวเราค่อยทอย2ครับ
3.
เขาเดินตามมาติดๆนะแบบนี้
Your city's been bought out.
แต่ถือว่าดีกับ เราครับ
Your turn.
เราได้เงิน เราไปเลยครับ
Double. 12.
12 นะ แล้วเดี๋ยวผมมาลุ้นเบียร์ทิเซ่เอาว่าจะได้เล่นลาย2หรือเปล่านะ
Your turn. Select a card to acquire.
โอ้ เอาเบิ้ล10แล้วกันครับ ลุ้นการ์ดดวงนะ
Your turn.
ไป
Double. 10. Fortune card.
อุ้ย สร้างลาย 1 เหรอ
Select an area.
เราจะเล่นลายหรือเราจะสร้างแลนด์มาร์กดีอ่ะ ผมว่าเราสร้างแลนด์มาร์กดีกว่าไหม เพราะว่าเขาน่าจะกำลังจะมาตัดครับ
Landmark constructed. Your turn.
แล้วเดี๋ยวผม ไปเอาคืนก่อนแล้วกันครับ
10.
จริงๆไม่อยากให้เขาไอ้นี่นะ อยากให้เขาเงินน้อยๆครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เรามีเบิ้ล2อยู่เนาะ จะได้เล่นสีไปเลยครับ
Double. 2.
ตัวเขาเองก็มีเบิ้ล2นะ อย่างที่ผมคิดครับ เขาไม่กล้ามายึดเมืองเราคืนแล้ว เพราะว่า เรามีนิโคนะ ก็รอดูกันว่าเขาจะทอย6ไปสร้างแลนด์มาร์คที่จุดสตาร์ทหรือเปล่าครับ ถ้าไม่สร้างเราก็น่าจะชนะในช็อตนี้นะ
6.
โอ้ โอเค การ์ดเขาดีอยู่นะ
Landmark constructed.
Your turn.
ถ้างั้นเราก็เปลี่ยนแผนครับ ก็ต้องไปเล่นสีที่ลายอื่นเนาะ ใช้เฟสก่อนเลยครับ
Select a block.
ผมว่าผมเล่นลายที่ลาย1ดี กว่า
Select a card to acquire.
มา ไหนๆก็มีเบิ้ล2แล้วครับ อัปเกรดก็ได้เนาะ ไม่ให้เขาได้สีลาย4ครับ
Fortune card. Select an area. Landmark constructed.
เพราะถ้าเขาได้เนี่ย เรามาตัดยากแล้วนะ 1เป็นลาย มาร์ค แล้วก็เดี๋ยวมันจะเป็นคูณ2ครับ
Your turn. Double. 10.
โอเค เราลุ้นได้เบิ้ลได้อยู่นะ จริงๆเมื่อกี้ได้เบิ้ล10 หรือ เบิ้ล 12 เนี่ย
Your turn.
เราก็มีสิทธิ์ชนะสูงครับ
Select a card to acquire.
โอเค เบิ้ล8 แต่เราไม่ได้ใช้แล้วแหละ เราเบิ้ล 2 แล้วก็กดวัตสันแล้วครับ
Your turn. Double. 2.
ที่บอกว่ามีสิทธิ์ชนะสูง เพราะว่าถ้าสมมติผมเบิ้ล12 เนี่ย ผมก็กดไอ
Your turn.
้ วัตสันมาที่จุดสตาร์ทได้เนาะ
Select a block.
แล้วกดเบิ้ล2ต่ออะไรเงี้ย แล้วมีเบียร์ทิเซ่อีก
Train travel.
ครับ
Select a train travel. Select a block.
ไปเลย ก็จบเกมไปอย่างรวดเร็วนะ ได้ลาย1มาครับ มีดับไฟอยู่2หลังด้วยเท่ๆ
Hooray! You win!
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ Expert 3 เหมือนเดิมนะ แต้ม 4,100 ครับ อันนี้น่าจะคนจีนเนาะ เจอกับชาวจีนฮะ แต้ม 4,000 กว่า เมื่อกี้ดูไม่ทันเหมือนกันว่า 4,000 เท่าไหร่
Let's decide the turn order.
เราได้ 5 ครับ โอ้ เขาได้ 12 นะ
You go second.
โอ้ เขาเป็นเซตคล้ายๆเราเลยครับ แต่ว่าไม่ได้เอานิโคมานะ เอาเป็นการนั่งฟ้ามาครับ น่าสนใจ จริงๆแล้วเซตผมเนี่ย ถ้าจะเปลี่ยนตัวหนึ่งออกส่วนใหญ่เขาจะเปลี่ยนเฟสออกนะ ไม่ค่อยเห็นคนไอ้นี่ครับ
4.
ไม่ค่อยเห็นคนเอานิโคออก เพราะว่านิโคมันค่อนข้างจะเก่งในการหาเงินเนาะ โอ้
Your turn.
ไม่เคยเห็นคน
4.
ไอ้ทอย4 แล้วถอยมาแบบนี้เลยครับ
Select a block.
มีเคยเห็นแต่คนมาเอา4กันเนาะ ผมเอาตรงนี้แล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ทอย5ถึง7ได้ครับ แล้วก็10ถึง12ก็ได้นะ เข้าร้านค้าอะไรอย่างงี้ แต่คิดว่าเขาน่าจะมี3มั้ง ถึงเล่นแบบนี้
3.
นี่ไงเขามี3ครับ ก็ยังถอยอยู่นะ
Your turn.
เราไปเข้าร้านค้าแล้วกันครับ
10.
อ้าว เข้าไม่ได้นะ
Fortune card.
โอเค ได้การ์ดนางฟ้า มาครับ
Storing the card. Double.
เดี๋ยวนี้ 2ถึง4
2.
5ถึง7 มีเบิ้ล2ด้วยเหรอ ว้าว ได้ไปละ1 4ครับ อย่างรวดเร็วนะ
Double. 2. Yes.
โอ้
Your
มีเบิ้ล2อีกใบ ด้วย
bought out.
เบดิเซ่ยังไม่ได้ใช้เลยนะ <laughs> โอ้ พูดไม่ออกเลยครับ จังหวะนี้ คือผมคิดอยู่นะว่า เอ้ย เขามีสิทธิ์เล่นลาย1ได้ แต่ว่า
Fortune card.
การ์ดบนมือทุกใบจะเป็นเลขต่ำหมดเลยเหรอ คือเขาเดินน่ะ ถ้าทุกคนดูคือเขาเดินแค่
5.
4 2 3 เองนะ อันนี้5ครับ 4 2 3 4 5 เฮ้ย
Your turn.
2 3 4 5 เออ
8.
เราทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
Fortune card.
เขาชนะแล้วนะ
Using a defense card.
โอ้ ว้าว ดวงดีจัดๆอ่ะ ต้องพูดว่าดวงดีจัดๆเลยนะอันนี้ ดวงดีในเชิงแบบได้เบิ้ล2ด้วยแล้วก็การ์ดบนมือมีแต่เต่าเลขต่ำๆอะไรเงี้ยเหรอ
Landmark constructed.
แล้วเขาก็เลยแบบเลือกที่จะเล่นลาย1เงี้ยเหรอ โอ้โห
Jump. 6.
โคตรสุด แล้วการ์ดเขา perfect หมดเลยเนี่ย ไอลาย2นี่ถ้าเขาไม่โดนบังคับว่าเขาเบิ้ลไปแล้ว2ครั้งอะ สกอร์เกมนี้เขาจะสวยมากเลยครับ เขาจะเป็นลาย1ลาย1ทั้งแถวกับเราที่ยังไม่ได้สร้างสักเมืองเลยนะ <laughs> เพราะว่าโดนเขายึดไป หนึ่ง เมืองด้วยครับ
Ah, chin up.
ว้าว พูดไม่ออกเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 3 เกมที่ผมเอามาให้ดูกันนะ ก็ 2 เกมแรกเนี่ยก็เป็นการเล่นเซตเกมเร็วปกติ ความเร็วปกติของผมเนาะก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องมาสักวนมาสัก 1 รอบ คือหมายถึงตัวผมเองเนี่ยอย่างน้อยต้องวนรอบมาครับเพื่อให้เบียทิเซ่ติดเพื่อให้ ตัวละครต่างๆติดเนาะแล้วก็เล่น combo กันจนชนะเกมมาได้ อีกฝ่ายอาจจะเดินยังไม่ถึงรอบ อันนั้นคือเร็วที่สุดของผมละ แต่นี่ครับโดนสอนเชิงนะ ตัวผมเองก็ยังเดินไม่ถึงไหน ตัวเขาเองก็เดินไม่ถึงไหนครับ ตัวเขายังไม่ผ่านลาย2ด้วยซ้ำนะ <laughs> คือจะว่าเขาโชคดีก็คงจะต้องแบบโชคดีมากๆเลยครับ ที่จะได้การ์ดเบิ้ล2ได้3มาเล่นอยู่แค่เพียงลาย1เนาะแล้วเขาตัดสินใจที่จะเล่นลาย1เนี่ยตั้งแต่การเดินครั้งแรกเลยนะ ตั้งแต่ที่เขาทอย4แล้วก็ถอยมาเมืองแรกที่ติดกับจุดสตาร์ทนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถเล่นแบบนั้นได้นะ ก็ ยกนิ้วให้ครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้หมดเลย เดี๋ยวผมจะไปตอบนะสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ